ลำดับสุดท้ายก็จะมีการมอบเครื่องคอมพิวเตอร์ให้กับศูนย์ประสานงาน
ท่าน รองผู้การจังหวัดท่านสำรวยเกียรติคุณท่านผู้บังคับการ
ติดตาม ผลการทำงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของ กระทรวงซึ่งจากผลการติดตามนะครับก็ถือว่าทางจังหวัดศรีสะเกษ
เก่าแพง เก่าแพง ยังเก่าให้เข้มข้นครับ
แม่น กันยาถึงสิงหานะครับ วันที่3ครับแต่ยังไม่ได้นำมาแถลงข่าวในส่วนนี้ อีกจำนวนมากพอสมควรนะครับ
พบเป้าหมายเราก็ได้ขยายผล แล้วก็ติดตามจับกุมได้ผู้หาจำนวนเยอะครับ
สุขแล้วก็ทางศึกษา นะครับรวมทั้ง หน่วยงาน
ในการสนับสนุนกิจกรรม หรือกิจการในการ จังหวัดศรีสะเกษครับ โดยมีท่านพลตำรวจตรีสันติเหล่า จะมีท่าน
ปกติแล้วจะเป็นตัวแพ็คสีไวน์อย่างเงี้ยตอนนี้จะเป็น packing ใหม่ สีน้ำตาลครับเรายังไม่ได้แกะดูข้างในแต่ถ้าไปตรวจพิสูจน์กับ
กันไปแล้วก็ มีเชิงรุกอยู่ตลอดนะครับแล้วก็เข้มข้นอยู่ตลอด ลองสักหน่อยไหม
ได้รับความ ร่วมมือ ตำรวจภูธรจังหวัดท่าน